นี่ครับ
พูดนะ
อืม
อุ้ย
ห่มนี่ก็ออกหลายเข็มไง แต่ดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะ
เนี่ย
กำลังดอกงะๆก็มีเนาะ
แม่นครับ
บางห่มเกิด อุ้ยดอกเห็ดครับมื้อนี้ งามนี่
แม่น
บ่เห็นเสยเนาะมัน
แม่นครับ
สองดอกครับ
อ๋อ
จุ่มลง หลายดอกอยู่เด้
เห็นไหม
อืม
สวัสดีครับผม
สองบาวสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับผมมาพบกับสองบาวเทิงดอยไงครับผมมื้อนี้
วันนี้เปลี่ยนไม้เป็นพิกัดครับผม
เมนครับผม
มารอเบิงเห็ดกอแดงครับผม
เมนครับ
มื้อนั้นยังมีจุ่มอยู่นะบ่าวเนาะ
เมนครับผมมื้อนี้เห็นจีไปหลายอยู่ครับผม
ครับผม เมื่อคืนนอนดึกจังไงครับผม
กว่าตีนี้เราตีสองครับผม
แม่นครับ
ตื่นตีห้าหกโมงครับผม
ออนเอเลย
อ่อนแอครับผม ไปครับผมไปหลงกับสองบาวมั้งครับวันนี้มาสองบาวสิมานมาครับวันนี้
ครับคลิปใหม่เด้อครับผมวันที่ยี่สิบเอ็ดครับผม
ที่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ
สิงหา ครับผมมามาลุ้นกับสองบาทเลยครับผม
ผมอย่างนี้นะครับ อุ้ย อุ้ยหลายดอกอยู่เด้ อืม นี่เนาะ ก็มาผมแดงกับมานะเนาะ
อืมคือต้องห้องมัน
หิวเข่าแล้ว ของจะเดึกจะพูดเหรอ
ช่วงคือสีมันอยู่ครับผม
เห็นครับผม
ไม่ได้จุ่มเนาะ
นี่ไม่ได้จูครับ
ไป ดูน้ำสองบาทครับผมมือนี้
มันนี้ว่าเนี่ยจะจูยังไงเนี่ย
แม่นครับ
จูนี่บ้าง สองสามดอกมันขึ้น ดีบ้าง ดอกหนึ่ง สองหามหับเลย นี่ดอกหนึ่งมั้ง
ได้อยู่บ่ ได้
นี่
จักดอกบ่
นี่สองดอก ดอกก็งามๆครับ เป็นแม่งกระแทะเป็นเนาะ
แม่นครับ อ๋อพอเห็นดอกเป็นไงครับ
ไหน
พี่ อันนั้นกับเจ้านั่นแม่น
เอาโอ้ย นี่
แม่น
เมียน ปาด อุ้ย ดอกเห็ดครับผม
ถุงใหญ่เลยครับ
นี่ครับ
พูดนะ
อืม
อุ้ย
ห่มนี่ก็ออกหลายเข็มไง แต่ดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะ
เนี่ย ออกไม่ครับผม
ถอยหลังถอยหลัง อืม จะดอกจุ่มๆงามๆครับ ดอกนึง
อันเท้าเขาล้างเจ้าเจ้า
เอ๊ะ
ได้ป่ะนี่โอ้ย ใส่อยู่ภายในเตะ
ไหนอยู่
ออกไม่ครับผม
สามสอง
วันที่ยี่สิบสามเด้อครับผมโอ้
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด ว้าวนี่
เจ้าคือเปล่าแท้
พ่อกลับบ้าน
ใจเย็นๆจะได้กลับอยู่
โอ้ย
อืม
รอบนี้ดอกไม่ใหญ่ไปไหนเนาะ
นี่ มันจะออกรอบนี้รอบบ่ายเนาะ
นี่ครับ
อาจจะเป็นรอบสุดท้ายครับผม
โอ้ยังอีกสองเดือน
เมียน
มันเป็นรอบที่ถ่ายไปเรื่อยๆครับผม ครับ ไม่ได้จูมครับผม โอ้ยเต็มไม้เต็มมือเลยครับผม
เป็นดอก
ไหนบ้าง อันนี้
ไหน
ไปแม่น พูดพูดพูดใช่ไปไหม
อืม ถ้าดอกมีดอกบ่ใหญ่ครับ
แม่นครับ อืม อืม
สองดอกครับ
เฮ้ย กี่บ้าพี่กัน
ฝนตกอยู่ให้หญ้าแตกเนาะ
แม่นครับ
อืม แต่บ่ได้บ้าง ดีป่ะ ครับพี่ก้อน
ไหน
ใช่ไหม นี่เด้
ออกใหม่
อืม เริ่มสองไม่แล้วครับเพราะว่าฝนกระตกมาแดดจะได้แล้วครับบัด
ผมนั่นเห็นอยู่ครับผม
ผมเห็นมาบางมือเห็นบางมือบ่เห็นนะครับ
แม่นครับ
เนี่ยตัวมือเพื่อนครับผมนี่
โอ้ยดอกว่ะ
อืม ดอกเห็ดนี่ครับ
โอเคครับ มันขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
แม่น คันฝนยังตกนี่แดดยังออกนี่เรื่อยๆครับผม
แม่นครับ
อยู่ถึงจะมีอีก
ไป
ผม
นำบาวต้นไปเลยครับ เอาทุกคมนี้เนาะ
นี่แค่ออกบลายครับผมผมสองสามดอก
ครับ
แล้วผมนี่ก็เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มครับผม
ครับ
นี่ผมนี่ครับออกออกล่ามันถึงจะเห็นสองดอกอยู่
ได้อยู่บ่นี่ สองดอก
เมืองกันสิได้ปะ ตัวนี้บ่ได้ครับผม
เอาไปแกงเนี่ย
แต่ว่าเขาไปแกงอยู่บ้านเท่าใดได้เปล่า คันสิกลับบ้านก็ไปนำ ถ้าสิได้กลับมื้อใดแล้วเนาะ <laughs> คิดฮอดต้นไม้ครับผม
ดีป่ะ ดีป่ะ
จุ่มใหญ่กันเนาะ
เงี้ยครับ
เรา อืมอะไรครับ พอหันเอาอยู่นี่นี่
มีสามดอกคุณครับผม
เมียน อุ้ยสี่
แม่นบ่
เมียน อุ้ยบ่เห็นเสยเนาะมัน
แม่นครับ
ต่างคนต่างมุมมองอีดีเนาะ
แม่น ได้ป่ะ ที่เจ้าแห้งครับ
ปีนมาหันนี่ ปีนมาสั่น ฝนตกอยู่หนาก็ยังแตกครับ อืมผมนี่มีมีกระดอกยังไงครับผม
พี่ อ๋อ
ปาด อุ้ยดอกเห็ดครับมือนี้ งามแฮง
แม่นครับ อืม
คุณดอกหนึ่งครับคุณ หมดแล้วเนาะ
ข้างล่างก็พอหลายนึง
เฮ้ย
จะสิได้บ่ได้นะครับผม
ปาด
อ๋อ
อุ้ย
บานเบอร์บานเบอร์เลยครับผม
ได้บ่ล่ะนี่เบ้า
เลือกเอา
โอ้ได้อยู่ครับนี่
ห้องกระตาบ่ได้เลยครับผม
เมนครับ
ได้ปะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
สองดอกได้อยู่เด้
ได้อยู่ ท้องเป็นขาวดีอยู่ครับนี่ จุ่มนั่นนะ ได้ตาไม่ได้เลย บ่ได้ บ่ได้เบิด
ได้อยู่ ต้นน้ำไปแกงได้อยู่
จุ่มเพิ่น
สามจูมครับ